วันนี้มาล้างรอก Curado DC ตัวนี้กันดีกว่า เริ่มถอดก่อนแล้วนะไม่รอแล้ว โอ้โห ภายในมาเคอะๆสภาพนี้เลยทุกคน ถอดหมดไม่สนว่าส่วนไหนถอดหมด โอ้โห ดูภายนอกและภายในดีเคอะๆเลยแหละ เวลาเราล้างนะ เราถอดหมดทุกชิ้นส่วนเลย ไม่ให้เหลือตรงไหนซ่อนเร้นเลย ถอดหมดไม่ให้เหลือ ส่วนตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะ เป็นชุด ดี ซี ระวังจะโดนน้ำนะครับ จะพังได้ง่าย ๆ เลยแหละ ตัวนี้ทำให้เกิดเสียงวิดวิดใน Curado DC นี่เอง ตรงนี้เราเริ่มถอดล้าง body เสร็จแล้วเห็นไหม สะอาดเงากริบเลยเป็นไงภายนอกและภายในต้องสะอาดแบบนี้นะทุกคนเสร็จเริ่มประกอบและหล่อลื่นให้ลื่นๆเลยผ้าเบรกต้องใช้จระบีเฉพาะ
ล้าง ชุด
Infinity นะ จะได้ถนอมผ้าเบรกและเบรกหนึบๆแน่นๆเลยและสะอาดด้วยส่วนเฟืองเราล้างด้วยน้ำยาล้างรอกไบโอนิกวับๆเลยเป็นไงส่วนตัวเฟืองนะ
ด้วย และ
เราอัดจระบีด้วยจระบีไบโอนิกสีแดงนี่แหละ สามารถกันน้ำเค็มด้วย แล้วก็ทำให้เฟืองที่ขึ้นมือเนี่ยมันลื่นๆเลยนะครับ เนียนๆเลยนะ ยึดเกาะเฟืองได้ดีด้วย